มาทุกคนมาตำส้มตำกับยาย ยายจะพาตำส้มตำกิน มะละกอ ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ พริก กระเทียมก็เหมือนเครื่องส้มตำทั่วๆไปอะเนาะ ยายมีไม่ครบเครื่อง ยายก็ตำเพราะอยากกิน ถ้ารอให้ครบเครื่องไม่ได้กิน อันนี้ยายเอาแทนกุ้งแห้งนะ เป็นเคยแห้ง ตากแบบไม่ใส่สีธรรมชาติ เคยแห้ง ทุกคนเคยกินไหม เคยแห้งใส่ส้มตำ ถ้าไม่เคยลองตำดูนะ อร่อยค่ะ กระเทียมใส่ลงไป กระเทียม ชอบมากก็ใส่มาก แต่ยายใส่2 กีบ กระเทียม2 กีบ แล้วก็พริกขี้หนูใส่ลงไป แล้วก็เอาถั่วลงไป บุบๆ เพราะถั่วมันแข็ง เอาลงไป ตำถั่วเข้าไป ตำถั่วเสร็จ เอามะเขือเทศลงไป เอาน้ำปลาร้าลงไป เอามะนาวลงไป เอาน้ำตาลปี๊บลงไป อันนี้ก็เหมือนกัน รสชาติตามใจชอบเลยนะจ๊ะ รสชาติตามเราชอบ อาหารถ้าจะอร่อย มันต้องรสชาติถูกปากเรา เพราะฉะนั้นเราก็ปรุงให้ถูกปากเรา มันจะอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ หวานน้อยไปหน่อย ยายใส่น้ำตาลอีกหน่อย รู้สึกว่าหวานไม่ถูกใจ น้ำตาลนิดนึง มะนาวใส่หมดเลย น้ำปลาอีกหน่อยนึง อร่อยเวอร์วัง รสชาติเวอร์วังนะเพื่อนๆ อันนี้น้ำส้มตำเราก็ได้ประมาณนี้แล้ว อร่อยเลิศ ยายชิมแล้วอร่อยจริงๆ แล้วยายก็จะเอาเคยใส่หมดเลย โอ้โห ดูสินัวนัวนัว กระเด็นกระเด็น ยายก็เอาไอ้นี่ใส่ เอามะละกอใส่ เป็นไงเพื่อนๆ อร่อยไหมคะ ยายก็ตักแล้วนะคะ กินกับผักสดๆ มากินข้าวกับยายเพื่อนๆ มีปลาทอดด้วย ตาเอาแบ่งไปกินแล้ว ตาแบ่งไปกินข้างหน้าแล้ว เพราะว่าบ้านยายอ่ะ จะไม่กินข้าวรวมกัน งดปะทะคารมช่วงกินข้าว ต้องต่างคนต่างกิน ปลาแดดเดียว อร่อย แต่ยายไม่ได้หมักเองนะ ซื้อเขา มันสะดวกทุกอย่างเดี๋ยวนี้ อะไรก็สำเร็จรูปหมด เด็กรุ่นหลังจะเป็นแม่ครัวสำเร็จรูป เพราะจะทำอะไรก็มีของสำเร็จรูป สำเร็จรูป ไม่ต้องยากหา ตำสมมุติจะแกงก็ไปตลาด ใช้พริกสำเร็จรูป อย่างเมื่อก่อนรุ่นเรายังต้องตำพริกกันเอง เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง สำเร็จรูปหมด อร่อยเพื่อนๆ นานๆกินที ยายใช้มือเลย ขออนุญาตเด้อ ยายขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ